เอาเลยฮะทุกคนวันนี้อยู่กับเราชิกกี้เอ็นเจ
สวัสดีนะคะ
เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาเล่นป่า 99 คืนในป่า 99 คืนป่าใน
โอ้ยจิกกี้พูดอะไรของนายเนี่ย
โดยเห็นไหมด้านหลังตรงนั้นมันมี Daily Quest มาเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะ NJ
อุ้ยของใหม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรเอเลี่ยนอะไร
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยพวกนายมาได้ไงเนี่ย
มีอะไรอ่ะเอเลี่ยน
เอาก็เราอยู่ช่องกบเล่นหลามหรือไง
ช่องนี้เป็นของพวกเราชิกกี้เอ็นเจแล้ว
ใช่แล้ว
เราเอาแล้วจะกบกับฉลามไปไหนเนี่ย
ตอนนี้น่ะฉันจับตัวเจ้ากบและฉลามไว้ในบ้านฉันแล้วไม่สามารถออกมาทำคลิปได้ต่อไป
เฮ้ยเอาแย่ล่ะจะกบฉลาม
เอเลียนนายอยากจะไปอยู่กับกบเลียนหลาไหม
กบหลามอย่างเดียวไม่มีเลี่ยนชีเอ็นเจ
ไม่ไปไม่ไป
โอ้
โอ้รีพัน
ย
ในวันนี้นะเอเลี่ยนนายก็เลยต้องมาเล่นกับพวกเราแทนนะ
เดี๋ยวฉันมีคำถามหนึ่งอ่ะไม่เจอกันนานเลยนะเอเจทำไมตัวบวมขึ้น
เอ็นเจน่าจะกินมาม่าเยอะไปหน่อย
ได้
ใช่ใช่พอดีช่วงนี้กินของเยอะไงหิว
แต่ประเด็นคือนะเอ็นเจทำไมมาม่ามันทำให้เธอนั้นหน้าเหลี่ยมด้วยหรือไงเนี่ย
ปกติเอเจต้องหน้ากลมไม่ใช่เออ
หน้าต้องน่ารักกว่านี้โอ๊ยฉันก็เหนื่อยแล้วนี่เนี่ย
พอดีฉันเป็นศัลยกรรมเหลาหน้ามานะชิกกี้
เรายังไงให้เหลี่ยม
เอาเป็นว่าน้องๆถ้าเกิดว่าดู
เหลาเหลี่ยมไงเหลาเหลี่ยม
แล้วชอบนะอย่าลืมกดไลค์ให้เราชิกกี้เอ็นเจที่ยึดช่องกบเลี่ยนหลามด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันสำหรับ Daily Quest นะฮะ
มันเป็นของใหม่มันทำยังไงอะชิกกี้
เราต้องมาโหลดตรงนี้เพื่อทำการหา quest ว่าเราจะได้ quest อะไรในการเล่นในป่าซื้อกล่องเมล็ดจาก fairy นะโอ้ง่ายมากแล้วก็มีเทมอน alpha wolf นี่คืออะไรอ่ะเอ็นเจเธอรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะแต่น่าจะเป็นค่าหมาป่าอัลฟาหรือเปล่าชิกกี้
ส่วนสุดท้ายโอ้แมมมอสเลยอ่ะต้องฆ่าแมมมอสอย่างนั้นเหรือ
โอ้ย
โอ้ย quest ชิกกี้อย่างยากเลย
ภารกิจยากเลยอะเนี่ย
เอาแหละเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะพวกนายก็กด quest ตัวเองมาหรือยังนะชิกกี้เอ็นเจเอ้ยจะพูดชื่อตัวเองทำไมเนี่ย เอ็นเจและเลี่ยนเธอกด quest ของพวกเธอมาหรือยังนะ
ฉันก็มาแล้วนะ
ฉันก็กดมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะบางที quest อาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ถ้ามันทำยากไปนะโอเคไปเล่นกันเลย let's go
เฮ้ยหน้านายมีอะไรติดอะฉลาม
นั่นมันร้านดีดีช็อปรับเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพ มี map ดังๆไม่ว่าจะเป็น 99 คืนในป่า พืชปะทะ Brainrot Fish Steal a Brainrot และอีกเยอะแยะเลย ถ้าทุกคนสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ใพวกนายนี่คุ้นๆนะเหมือนกับเจ้ากบกับฉลามเลย
อ๋อไม่ต้องแปลกใจนะเลี่ยนคือพวกเราอ่ะเห็นคาที่กบหลามใช้แล้วมันเท่ไงแล้วมันดีไงก็เลยใช้ตาม
ใช่ ไม่ต้องงงนะเอเลี่ยนขาดีใครก็ใช้นะ
เอาเป็นว่าเราแยกกันใช้ชีวิตเธอนะไปหาและทำเธอเดี๋ยวเรามาตัดกันต่อเลยนะฮะต้นไม้นะคุณผู้ชมแล้วเอเลี่ยนสนใจมาเป็นสมาชิกเราไหมถาวรเล่นกับเราถาวรไปเลยชิกกี้เอ็นเจ
เอ้ยแล้วฉันจะชื่ออะไรล่ะเนี่ยถ้าอยู่ด้วย
ฉันว่าชื่อเอเลี่ยนก็ดีแล้วนะเลี่ยน
แต่มันจะผิดคอนเซ็ปต์กับพวกนายไงพวกนายมันเป็นไก่กับกระต่าย
อันนี้ก็คอนเซปต์ใหม่ไงก็เป็นเอเลี่ยนไงเป็นสัตว์ใหม่ไง
ใช่เดี๋ยววันนี้นายจะได้เห็นนะว่าระหว่างชิกกี้เอ็นเจกับกบหลามใครจะเล่น99คืนเก่งกว่ากัน
เราเป็นฉันกับชิกกี้แน่นอนเลยเพราะพวกเรารวมพลังเป็นหนึ่ง
ถูกต้องเลยเอ็นเจตอนนี้ฮาโลวีนมันหายไปแล้วแต่เขายังมีให้เราเล่นเขาวงกตว่ะพวกนาย
เฮ้ย
มืดแล้วกลัวจังเลยอะชิกกี้
เธอไม่ต้องกลัวนะเอ็นเจคืนแรกไม่มีอะไรจะไม่ได้หรือไงเราเล่น99คืนบ่อยจะตายไปเอ็นเจ
ไม่ได้กลัวกวางฉันกลัวผี
นี่ชิกกี้ฉันมีคำถาม
ว่ายังไงเลียน
ปกติพวกนายอ่ะเน้นชิวๆหรือว่ารีบจบไว
ปกติก็ได้หมดเลยนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราเล่นให้มันจบไวๆเลยก็ดีนะเลียน
เฮ้ย เอางั้นเอาดิฉันเบื่อก็จะกบกับฉลามเหมือนกันนะเล่นเอื่อยๆ
อ๋อโอ้โหนี่นายจะว่าเจ้ากบหลามเล่นไม่เก่งอย่างนั้นเหรอ
อ่อนมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันพาพวกนายแบบว่าจบไวๆเลย
เอาสรุปจะให้ฉันพาจบไวๆหรือนายจะพาฉันจบไวเนี่ยเอเลี่ยน
อ่ะก็ช่วยกันไงช่วยกันไงชิกกี้
อ๋อสรุปก็คือร่วมมือกันใช่ไหมไม่ร่วมมือกับกบหลามแล้วเนาะ
ใช่กบหลามอ่ะแบบเน้นชิวๆ
โอเคแล้วนายพูดอย่างนี้นายไม่คิดว่ากบหลามก็จะเสียใจหรือไงเอเลี่ยน
ไม่ได้ยินเท่ากับไม่ได้ยิน
คือนายจะเปลี่ยนแก๊งเป็นชิกกี้เอ็นเจแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนพรรคพวกแล้ว
โอ้โหไปคนได้นกสองหัวมากเลยเอเลี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมฉันโดนด่าแล้วเนี่ย
เอเลียนนายนี่มันชั่วจริงๆเลยอ่ะ
เออด่าเลยชิกกี้เอ้ยด่าเลยเอ็นเจ
เฮ้ย
ฉันคือชิกกี้เดี๋ยวในวันนี้เรามาช่วยเด็กกันเลยดีกว่าเอเลี่ยนและเอ็นเจ มา
มาเลยมาเลย
เรามาช่วยกันเลยด่านแรกไม่ยากเท่าไหร่นะ
นี่หมดแล้วอย่างไวอ่ะ
เดี๋ยวเราไขประตูนี้แล้วก็เดินเข้ามาในนี้กันดีกว่าเด็กคนแรกมาแล้วนะทุกคนนะพูดไปพูดมาฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนเป็นดีเจล่ะเนี่ย
เสียงหล่อมากเลย
แสดงว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อได้ไหมเป็นชิกกี้ดีเจแทนชิกกี้เอ็นเจ
และเอเจมาฉัน เจมาฉัน
ก็เปลี่ยนชื่อไงเป็นดีเจไปเลย
อาจคิดมาต้องนานนะเพิ่งจะรู้ว่าการเป็นชิกกี้นี่มันเหนื่อยขนาดนี้นะเนี่ยเพิ่งรู้ตัวโอ้โห
พูดอะไรอย่างนั้นนะชิกกี้เพราะเราก็เป็นแบบนี้มาตลอดไม่ใช่เออ
เอาก็ก่อนหน้านี้ไม่รู้ตัวไงว่าเคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยมากเลยเอ็นเจ
โอ้โหนะชิกกี้งั้นชิกกี้นายลองพูดแบบกบเลี่ยนหลามไหม
อ๋ออยากให้ฉันคอสเพลย์เป็นกบหลามอะไรแบบนี้ใช่ไหมเอ็นเจ
เออฉันก็อยากฟังเหมือนกันอ่ะ
อะไรฮะสวัสดีฉันคือชิกกี้นะฮะเหมือนไหม
ส่วนฉันก็คือเอ็นเจ
เหมือนไม่ต้องถามคนในแก๊งเอเลี่ยนเหมือนไหมพวกเราอะพูดแบบกบหลาม
รู้สึกคุ้นๆเลยอ่ะชัดเจน
อุ้ยมันเหมือนขนาดนั้นเลยใช่ไหมน่ะ
แล้วพูดยากไหม
รู้สึกพูดง่ายกว่าการไปชิกกี้เยอะเลยอะ
ใช่
คล่องคลอโดยไม่ต้องกินน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
ต่อลิ้นด้วยอ่ะ
ก็ฉันเคยย้อนไปดูคลิปตัวเองนะและฉันก็เห็นว่าตัวเองเคยพูดแบบนี้มาก่อนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาตัดต้นไม้กันดีกว่าอย่างเงี้ยเคยได้ยินตัวเองพูดอยู่นะ
ชิกกี้นายนี่สุดยอดจริงเลยความจำดีมากเลยอ่ะฉันจำไม่ได้แล้วอะเนี่ย
เป็นเพราะเธอไม่ค่อยดูคลิปตัวเองหรือเปล่า NJ โอ้ my god เทศกาลคาร์นิวัลมันเปิดขึ้นมาแล้ว NJ แล้วก็เอเรียน
เฮ้ยไม่เป็นไรเปล่า
อุ้ยพวกเรารีบไปเอาของดีกว่านั้นน่าจะช่วยในการเล่นเยอะเลยอ่ะ
โดยเฉพาะเวลาเราเข้าไปในเขาวงกตแล้วเราจะได้เคียวมาน่ะนั้นมันดีมากเลยนะเอเรียน
อย่างนี้ชิกกี้ต้องเอาให้ได้นะรู้เปล่า
ได้เลยเดี๋ยวชิกกี้จะจัดให้เลย
เนี่ยเริ่มเกมแรกเลยนายเล่นเป็นไหม
ฉันเล่นเป็นสินี่นายดูถูกฉันหรือไงเนี่ยฉันเทพเจ้าแห่ง99คืนเลยนะ
โอ้จะสู้เจ้ากบได้หรือเปล่าเฮ้ย
นี่ไงชนะมาแล้วเอเลี่ยน
โอ้โห
อุ้ยอย่างไวเลยอ่ะเจเจดูหน่อยเอาชุดบาส
เอเจชุดบ้าไปเลยเธอ
นี่นี่ เดี๋ยวฉันจะชูแบบว่าลงทุกแต้มเลย
นายพาสองลูกแล้วเนี่ย
เอ็นเจเก่งมากเอ็นเจปาได้3ลูกเอ็นเจ
พยายามหน่อย
สู้ๆเอ็นเจ
เฮ้
ลงแล้ว
ย
ลูกเดียวไอ้เจ
สู้ๆเอา
เฮ้ย
สู้ๆเขา
เอ้ย
และเกมสุดท้ายของนายเลยเอเลี่ยนเกมนี้ฉันเคยดูในคลิปนะนายขี้โกงไงเอเลี่ยน
เอามันก็ยิงได้เหมือนกันนะโกงตรงไหน
เอาเลยเอเลี่ยนนายจัดการเลย
ปืนอารมณ์แล้วกันรอบนี้นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อ้าว
ว้าว
ฉันว่าพอเรารีบเข้าไปในสวนไอ้นั่นเลยไหมอ่ะเขาวงกตนะ
โอเคเลยไปเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะ
ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วมากับชิกกี้เอ็นเจ
เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้กันดีกว่านะครับคุณผู้ชม
มาชี้ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ทางไหนทางไหนไม่รู้ชิกกี้เดินมั่วซั่วว้าว
ทางไหนไม่รู้ ชิกกี้ไหนบ้างชิกกี้
โอ้ชิกกี้ตกใจ
โอ้กรีด
ว่ามีหีบมีหีบชิกกี้
เมื่อกี้คุ้นๆเลยอ่ะ
อ๋อฉันเปิดคลิปกบอยู่ใกล้ๆไงอาจจะได้เป็นเสียงกบในคลิปหรือเปล่า
อ๋อ นึกว่ากำลัง roleplay เป็นเจ้ากบอยู่เวลาตกใจอ่ะ
โอ้นั่นเป็นน้ำยามานะทุกคน
ฉันได้อะไรเนี่ย candy apple
ไอ้จิกกี้อันนี้คือห้องรองเสื้อสามารถเป็นแบบโมเดลคนอื่นได้อ่ะ
ใช่เลยเอ็นเจเราเคยทำคลิปด้วยกันอยู่เราเคยปลอมตัวเป็นด้วยกันอยู่ไหนลองดูซิ ฉันอยากจะเป็นพวกลัทธิจะเป็นยังไงโอ้ my god
ไว้ฉันจะเป็นเหมือนกัน
ฉันคือชิกกี้หนู
ฉันจะเป็นนางฟ้า เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรนะเมื่อกี้ใครบอกชิกกี้หนูนะจะเป็น NJ ไม่ใช่ล่ะ
คือเอ็นเจดู
มันเหมือนโคอาล่ามากกว่านะ NJ
เออไม่ใช่หนูเลยเนี่ย
เอา
โอเคไหมไอ้กวาง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราหนีทางออกกันเลยดีกว่านะ NJ ชิกกี้แล้วก็เอเลี่ยนพูดถึงตัวเองด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาหนีทางนี้ทุกคนครับเราสู้มันไม่ได้หรอกกวางอ่ะ
และนี่มันเป็นทางไปหีบด้วยนะเอ็นเจ
ใช่เอ้ยชื่อชิกกี้ชื่อชิกกี้
เอ็นเจเรียกตัวเอง
ชิกกี้ชิกกี้
เธอนั่นแหละ NJ เธอยังเล่นมุกใช่ไหม NJ
ใช่ใช่ฉันเล่นมุกไงเพราะว่ามันตื่นเต้นมากเลยอะตอนนี้อะ
เอาเฮ้ยฉันเจอแล้ว
นี่ไง ถึงแล้ว รอเปิดหีบกันเลยดีกว่า
โอ้ยจุดแวมไพร์
ไอ้อันนี้ของฉันนะเอ็นเจ
อุ้ยมีใครได้เคียวไหมอ่ะฉันได้ชุดเหมือนกันเลยเนาะ
เอ้าไม่มีใครได้เคียวอ่ะ
ฉันได้แบทแมนนะ
โอ้เราไม่ได้เคียวกันเลยแบบนี้เราจะลำบากในอนาคตนะเนี่ยเพราะว่าเคียวมันดีที่สุดชุดเกราะก็ใส่ไม่ได้ด้วย NJ
ชิกกี้ฉันขอใส่ชุดของนายนะ
ได้เลย NJ เธอใส่ไปเลย
โอ้ย โอ้ยเป็นชุดเท่มากเลยอะชิกกี้
ไปเดี๋ยวเราออกตรงนี้กันดีกว่านะฮะ
ให้ฉันไปกลับร่างเดิมด้วย
ฉันก็ไม่กลับเหมือนกัน
เอาแล้วเราเป็นโอ้โหแต่งตัวแบบนี้ไปตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ย
โอ้ย
ฉันไม่อยากเป็นลุงนะชิกกี้
เราเข้าไปเปลี่ยนได้ไหมวะ
นั่นดิ กลับไปใส่ชุดเดิมก่อนเนี่ย
ฉันไม่อยากจะเป็นตัวนี้ฉันรู้สึกว่ามันไม่เท่เท่าตัวชิกกี้ตัวฉันฉันหิวด้วยนะพวกเธอฉันหิวด้วย
ฉันก็หิวเหมือนกันนะชิกกี้
ฉันสามารถกลับเป็นชิกกี้ตัวเดิมได้แล้ว
โอ้ย
ทางขวาทางขวาโอ้เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนฉันหิวฉันจะตายฉันจะเดท
โอเคฉันกลับมาแล้ว
ฉันก็กลายเป็น NJ เดคิวราแล้วอ่ะ
ไม่นะไม่นะฉันจะตายฉันจะหิวฉันขอกินเนื้อดิบก่อนก็ได้
<laughs>
โอเค
เฮ้ยเลือดเราแล้วเลือดเราแล้ว
รีบหาเนื้อเร็วเอเลี่ยนรีบหาเนื้อเร็ว
เฮ้ยเอเจขอจูเนื้อหน่อยขอ
เฮ้ยเอเลียน
นี่ได้กินเนื้อดิบกินเนื้อดิบกินเนื้อดิบเลยอ้าว
จูเนื้อหน่อย เฮ้ย
เอเลียน ไม่คิดเลยนะชิกกี้ว่าพวกกบเลี่ยนหลามจะกระจอกขนาดนี้อ่ะ
อย่าพูดอย่างนี้สิเอาแค่กระจอกแค่เลี่ยนพอเอ็นเจ
เออจริงด้วยจริงด้วยเอเลี่ยนกระจอก
อย่าเหมารวมกบเล่นหลามเลยนะ
ไหนๆฉันก็นอนอยู่ตรงนี้แหละป้อนข้าวฉันหน่อยดิฉันอยากกินข้าว
กินดินไปก่อนแล้วกันนะสมองแบบนายเนี่ยเอ็นเจเอเลี่ยน
เฮ้ยเจอะไรเจอะไร
ชิกกี้เดี๋ยวจะว่าฉันเด้
ขอโทษทีนะเอ็นเจไม่ได้ตั้งใจจะว่าแบบนั้น
ทนดูเอเลี่ยนไม่ไหวอะชิกกี้เดี๋ยวฉันขอไปหาของมาช่วยเอเลี่ยนก่อนนะ
ได้เลยเอ็นเจเดี๋ยวฉันจะไปหาอาหารแล้วก็หาอาหาร
หาแล้วค่ะ
แล้วจะหาอาหารไปเพื่อ
สรุปคือฉันจะหาแค่อาหารเท่านั้นในเอ็นเจเอเลี่ยน
อ๋อ
ชิกกี้ไม่ต้องกลับมาแล้วอ่ะมีคนบุกแคมป์
ได้เลยเอ็นเจฉันกำลังไปรอก่อนเนอะเอาล่ะมาแล้วมันมากันแล้ว
มาแล้วอ่ะ
NJ ชิกกี้
ได้จะเรียกตัวเองนะ
เอ็นเจก็พอแล้วเอ็นเจเอเลี่ยนเนี่ย
นั่นสิฉันก็งงนะว่าฉันจะเรียกตัวเองทำไมเดี๋ยวรอสักครู่นะ NJ รอปืนฉัน reload ก่อน NJ
นี่ยิงช่วยยิงช่วยชิกกี้
โอเคเลย NJ ฉันใส่สร้อยเข้าไปแล้วนะ NJ
และชุดแวมไพร์อ่ะพอฆ่าได้เยอะๆมันแบบหิวเลือดด้วยอ่ะชิกกี้
โอเคเลยเธอเก่งมาก
เอ้ยเอเลี่ยนจะได้ของไปช่วยนายแล้วอ่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยเอ็นเจ
ทีนี้นายก็อย่าลืมสำนึกบุญคุณของ NJ นะเอเลี่ยนนะ
คุณคนนี้ฉันจะไม่มีวันลืมเลย
หลังจากนี้ใครตายก็ใช้ Robux ไว้เลยไม่ต้องรออะไรเผื่อเราไม่มียา
ชิกกี้นายพูดไปปากเบี้ยวไปปะเนี่ย
นั่นเดชทำไมต้องหอลิ้นตลอดเลยอะ
ไม่ใช่นะ NJ โอ้ไม่นะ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 โอ้เจอกับนกฮูกเจอกับนกฮูก
อะไร
NJ เอเรียนนกฮูกไล่ฉันมาแต่ฉันก็หนีมาได้แล้วนะ
โอ้ ยเย่
ไอ้ฉันเห็นนกมัน
เฮ้ยเกิดในแคมป์
นกมาทำไมอ่ะนกเจ้านกกลับบ้านไปเลยตอนนี้นะเหมือนโตคาร์ฟเรานี่จะเน้นตัวเหล็กอย่างเดียวเลยนะไม้ไม่มีสักตอนเลยอ่ะ NJ เอเรียน
ใช่เลยอ่ะชิกกี้เพราะว่าฉันเอาไม้มาใส่ในกองไฟอย่างเดียวเลยอ่ะ
ต้องรีบทำให้เวล6อ่ะ
ก็จริงนะโอ้ยฉันเหนื่อย
หมายถึงเหนื่อยกับการเล่นเกมอ่ะชิกกี้
เหนื่อยกับการพูดไปชิกกี้นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวนะนี่ฉันเจอกับเจ้าตัวนกอีกแล้วล่ะเนี่ยทำไมเจ้ากวางไม่มาไล่พวกเราเลยอ่ะ
<laughs> บางทีกวางอาจจะพักเอาแรงอยู่หรือเปล่าชิกกี้
เดี๋ยวมาทีหลังไงเอ้าไฟเต็มไหมเนี่ย
ว้าวในที่สุดเราก็ไฟเวล6เรียบร้อยนะทุกคน
เย้
เยี่ยมมากเลยพวกนาย
เย้
เย้
หลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเด็กให้ครบทั้ง4คนแล้วก็จะสร้างเตียงแล้วก็เราจะ AFK เลยและกัน quest คงอะไรไม่ต้องทำแล้ว
นี่แน่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะคือทำอะไรอ่ะเอเรียน
ว่านายไม่ได้โดนแกล้งเหรอเนี่ย
โดนแกล้งอะไรฉันยังไม่รู้ตัวอะไรเลยนะเห็นอะไรปลิวๆมาไม่รู้
ว้าอุตส่าห์ตั้งใจจะมาแกล้งซะหน่อยได้ไม่เป็นไรเลย
ไหวไหวเอเรียนไหวไหว
เฮ้ย เฮ้ย ล้อเลียนแบบไหนเนี่ย
เอ๊ะฉันจำไม่ได้เลยว่าเอ็นเจเคยเป็นแบบนี้อ่ะ
ฉันไม่ใช่เอ็นเจฉันคือชิก
ชิกกี้ไว้
ชิก
กี้
กี้
เธอนี่วันนี้เธอนอนน้อยหรือเปล่าเนี่ยเอ็นเจทำไมเธอพูดสลับกันจังเลยอะ
ขอโทษนะชิกกี้บางทีฉันก็สับสนนะ
พวกนายก็พอๆกันเลยเมื่อกี้
เธอกับฉันอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะทำไมเธอยังสับสนอีก
เพราะว่าฉันตัดต้นไม้บ่อย
เธอตัดต้นสนหรือเปล่าเธอเลยสับสน
เริ่มสับเลยสับเลยไม่รู้ต้นสนหรือเปล่าแต่สับไว้ก่อน
เป็นไงเลยเอเลี่ยนมุกพวกเรานี่ดีกว่ากบหลามหรือเปล่าเอเลี่ยน
มุกเหมือนกันเลยอะ
เอา
เหมือนกันเปรียบอะ
จะบอกว่ามาตรฐานดีเหมือนกันอย่างนั้นเหรอเอเลี่ยนว้าว
ไม่เลยอะไม่ใช่อะ
ทำไมเอเลี่ยนถึงพูดกับพวกเราแบบนี้อะชิกกี้โอ้ย
เอ้ยก็ดูดิเล่นมุกก็ขายกบเลี่ยนหลาม
เอาพูดอย่างนี้และนายมีมุกไหมเอเลี่ยนเอาให้ดีกว่าพวกเรานะชิกกี้เอ็นเจอ่ะ
ใช่ใช่ไหนเล่นมุกมาสีเอเลี่ยนอยากจะเห็นน่ะ
ให้มันถึงเวลาก่อนเดี๋ยวฉันเล่นให้ฟัง
เอาคิดสดไม่ได้เหรอเอเลี่ยน
ตอนนี้ได้แต่เงียบอย่างเดียวอะเชื่อฉันเถอะ
โอ้ไม่แปลกใจหรอกนายเป็นคนเดียวสินะที่มาเล่นกับพวกเรา
ใช่ปกติต้องมีกบหลามด้วย
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเหงาอ่ะเอ็นเจต้องเข้าใจเขาหน่อยนะเอ็นเจ
เออจะไม่รู้กลืนกับพวกนายว่าเป็นยังไง
เข้าใจแล้ว
แล้วนายเข้าใจฉันหรือไม่ว่าตอนนี้ฉันเจ็บคอมากเลยอ่ะเอเรียน เข้าใจฉันหรือไม่
ฉันเข้าใจสุดๆเลยอ่ะ เย้
อะไรเอเรียนเฮ้ย
เรียนนะ
เกิดอะไรขึ้นเอเรียน
มีเสือบฉัน
โอ้โหนายนี่สองรอบแล้วนะ
เอ้ยอะไรเนี่ย
ใช่ฉันต้องบอกว่าอะไรเนี่ยเหมือนกัน
ชิกกี้เอเลี่ยนกากขนาดนี้กบเล่นหลามเล่นไปด้วยได้ไงอ่ะ
กบหลามอย่างเดียวไม่มีกบเล่นหลามฉลามเอ้ยเรียกไอ้เอเจ
มาสักครบแหละ
เมื่อกี้ไหนว่าไงชิกกี้
อย่าไปสนใจเลยอย่าไปสนใจ
เอา
ฉันมาช่วยแล้วอย่าตายอีกนะ
ฉันจะสาบานว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายของฉัน
ครั้งสุดท้ายที่จะตาย
ครั้งสุดท้าย อะไรของนายเนี่ย
เอาไหนไม่มีมุกเลยอ่ะอุตส่าห์ชงให้น่ะ
ไม่เห็นมีมุกเลย
เธอเอ็นเจเธอดูสิอะไรเนี่ย
โอ้น่าจะเอาหลามมาเล่นด้วยนะชิกกี้ไม่งั้นมุกนี่ต่อฮาฮาเลยอ่ะ
น่าสิดูฉันอุตส่าห์ชงให้เล่นก็โยนทิ้งออกไปเลยอะ
เฮ้ยฉันต้องเล่นยังไงอะช็อตเมื่อกี้
เอาจะไปรู้ไหนไหมล่ะนายก็ใช้ความสามารถตัวเองในการเล่นสิ
หัวโตสเปล่ากวงหมดเลยฉัน
โอ้โหเดี๋ยวนะใครเอาน้ำมันมาใส่ตรงนี้เนี่ยจะเจอเอาทอดไข่รู้ไงเนี่ย
ใครอะใครเป็นคนทำ
ไม่รู้เหมือนกันเอ็นเจเธอหรือเปล่า
ฉันทำเองอะชิกกี้มันใช้แทนกันไม่ได้เออ
จะบ้าหรือไงเอ็นเจไอ้ถังน้ำมันนี้มันไม่ใช่น้ำมันพืช
นอกจากถังน้ำมันอย่างเดียวไม่พอมีวิทยุเก่าด้วย
โอ้โห
โอ้ยสนิมเครือ
อยากจะกินวิทยุก็ไม่บอกใครกันนะเอ็นเจเธอใช่ไหม
จะแค่อยากจะเสริมทานเหล็กเท่านั้นเองชิกกี้
โอ้โหมันไม่ใช่เหล็กอย่างงี้เอ็นเจนี่มันคือเหล็กโลหะมันไม่ใช่เหล็กแบบธาตุเหล็กโอ้ยฉันละเหนื่อยจริงเลยตัดไปตอนจบได้ไหมเนี่ย
ฉันละสงสารชิกกี้
งั้นเราตัดไป99คืนเลยดีไหมอ่ะฉันไม่อยากจะพูดแล้วอ่ะวันนี้รู้สึกไม่ค่อยอยากพูด
งั้นได้เลยชิกกี้
เอาเป็นว่าทุกคนครับเปลี่ยนใจใหม่แล้วกันนะฮะไม่90 กง99 วันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกันตอนนี้เลยแล้วกันนะพวกนายพวกเธอ
เฮ้ยนี่เขาเรียกว่าบิดนี่นะ
บิดเลยนะฮะไม่ไหวแล้วฮะขี้เกียจรอขี้เกียจเล่นสุดๆเลยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบชิกกี้เลนเจหรือกบเล่นหลามเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้เลยนะฮะ
ฝากด้วยนะทุกคนฝากติดตามพวกเรากบเลี่ยนหลามแล้วก็ชิกกี้เอ็นเจด้วยนะ
ใช้แล้ว
ฝากด้วยนะครับคลิปหน้าพวกนายจะอยู่อีกไหมเนี่ย
คลิปหน้าอ่ะเดี๋ยวฉันยอมก็ได้ฉันยอมเอาช่องนี้คืนให้กับกบเล่นหลามก็ได้
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปปล่อยตัวกบหลามกันเถอะเอ็นเจไปปล่อยตัวกันเลยดีกว่า
ไปปล่อยกันเลยชิกกี้
ไปเลยเอ็นเจเลี่ยนรอเราอยู่ที่นี่แหละนะ
ได้เลยรีบกลับมานะ
เอ็นเจความจริงก็คือเราจะหนีเลี่ยนแล้วเราจะไม่อยู่ที่นี่แล้วเรานั่งรถหนีกันเถอะ
งั้นได้เลยชิกกี้ ชิกกี้ชิกกี้ขี่นกชิกกี้
ไปกันเลยเอ็นเจ เธอเดินตามมา
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลาม กบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่กบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลาม